คอยดูเจ้าช็อตเด็ดเจ้าม้าขาว ว่าจะรอดหรือจะร่วงนะ มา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  ห้ามยกขาออกจากคันเร่งนะ เอาเหยียบ งานนี้ขาไม่หนักนี่ไม่ถึงที่นะ เอาเอาเจ้าหมาขาวเอาเจ้าหมาขาวจะเป็นหมาขาวหรือหมากระโดดเอาเหยียบ เฮ้ย เฮ้ยแม่แรงถึงก้นบ่อจริงๆเลย บอส แม่ นี่แหละเขาว่า ขาหนักได้ นะ อ่าเอ้ยนี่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 มันต้องอย่างนี้ นี่มันนี่มันนี่ นี่แรงได้ใจเลย อ๋อ เอ้ยเจ้าหมาขาวนี่จะเหาะอย่างเดียวเลย อ๋อจะกระโดดข้ามกำแพงมานี่ โน่น ขาดทุนยับยางก็แตกอีก โน่น โอ้พี่น้อง ยางนี่เรียบร้อยเลย พังหมด งานนี้นี่ขาดทุนไม่ว่าเอาชื่อเสียงไว้ก่อน นี่ ฉายาเจ้าหมาขาว ลงดำได้ไหมนี่ อันนี้เสียเจมก็ เส้นยางเป็นเส้นหนึ่งแล้ว สังเวยไปเส้นหนึ่งแล้ว อ่ะตัวนี้ตัวแรงครับ อืม ดำไม่ลงบ่ ตอนนี้ ขาดทุนยางไปแล้วหนึ่งเส้น เสียเจมยกล้อโชว์แล้วข้างหนึ่ง อ่ะ เหลือเสียเป้ เสียเป้จะรอดไหม <laughs> อ่ะโยกช่วยหน่อย รอดไม่รอด เอา เอาไป โอ้รอแล้ว สมชายนะสมชายาเจ้าหมาขาวเนี่ยจะยกขาหน้าอย่างเดียวเลย เกือบแล้วเกือบแล้ว อันนี้จริงมันต้องมาดึงฝั่งนี้นี่ อ่ะ ดำไม่ลง ก็เลยต้องใช้การเกาะดึงก่อน งานนี้แรงจนยางระเบิดนะ
ลงดำไม่ลง เออลงแล้วลงแล้ว
อ่ะ
เอาลงแล้วเอา
มันหนักก้น ก้นหนัก
เราช่วยช่วยโยกดู
หนักก้นหนักก้น
เอาโยกดู เอา
โอ้งานนี้นี่ อย่างยับเลย อ๋อเสียบอมมาดูแล้วจะรอดไหมเสียบอม งานนี้ ไม่ได้ไม่ได้ อ้าวงานนี้ น้ำมันหมดครับ เกือบแล้วเกือบแล้ว
ระบบอะไรตัวนี้
<laughs> จะมั่ม
อะไรเพื่อนเองก็ไปเร็วไกลเรา
อ้าว มันไม่ออกตูด ติดตูด อ่ะไปแล้วไปแล้วไปแล้วลงแล้วลงแล้วลงแล้ว ลงแล้ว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 นั่นติดตูดอยู่ใส่แง่เลย อุ้ยสะพ่อแต่ไม่ออกเลยแหละ พ่อแต่บ่ออกนี่เนี่ย
จะรากไม้เหรอ
<laughs> ปวดหัวตึ๊บเลย อ่ะ เออ ขี้ไม่ออกครับต้องใช้วิธีสวน สวนตูดก่อน เอาไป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 เกือบได้แล้ว เหยียบเอาเอาไปไปไป พอพออือนี่ แรงได้ใจเลย
ยางระเบิดอีกไม่งั้น
เอาโยกค่อยๆโยกเด้อ เอายกล้อโชว์อีกแล้วเอา เฮ้ชายาจะมาขาวนี่ชอบยกล้อ เอาโยกดู เอาเอา เออ ยอดเลยยอดเลยเอ้ยเอาไป เรียบร้อยเรียบร้อย โอ้งานนี้ยอมลงทุนยางเส้นหนึ่งเลย เอาเสียเป้ เสียเป้ขาก็หนักเหมือนกันเอาเหยียบ เป้เหยียบ เอา อ่าพอแล้วพอแล้วพอแล้ว งานนี้ก็บาดเจ็บไปสอง คันแล้ว <laughs> เสียเจมนี่ขาเดินไม่ได้แล้ว ยางแตก นี่งานเหมามันต้องใส่แบบนี้ มันต้องโหดแบบนี้แหละ ป๊าด เสียเป้นี่จะลงบ่อเลยป่ะ อ้าว อ้าวคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยเด้อ เนี่ยมันต้องอย่างนี้ ถ้าได้แบบนี้นี่รถไถบอกว่าหวาน อ่ะคอยดูคันสีม่วง เอา คอยดูว่าขาจะหนักไหม เยียบ นานขาหนัก ไม่พอ อ่าดันตูดดันตูดช่วยหน่อย ฝนก็เริ่มปล่อยๆลงมาแล้วนี่ ถ้าฝนมานี่เป็นเรื่องเลย อ้าว ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว ไม่ไหวแล้วถอย อ้าวครึ่งหนึ่ง <laughs> ไม่ไหวไม่ไหว โอ้ฝนก็ลงเม็ดแล้ว อ้าวก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ